สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำคำสั่งนะครับ กรณีที่เรามีตัวเลขทางการเงินนะครับ แล้วอยากให้นะครับจำนวนเงินนั้นมีคอมมาคั่นด้วยนะครับ เราจะใช้คำสั่งอะไรนะครับ ให้แสดงผลแบบนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เป็นเว็บแอประบบฝากถอนเงินนะครับ ถ้ามีการค้นหาข้อมูลนะครับอของสมชายเนี่ยสมชายจะแสดง หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบนี้ แต่ไม่มีคอมมาเลย เราอยากให้มีเครื่องหมายคอมมาคั่นเนี่ย เราจะต้องเพิ่มคำสั่งอะไรลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ ให้เข้ามาที่นะครับไฟล์ index นะครับ แล้วก็มาในส่วนของสคริปต์นะครับ ในตัวอย่างนี้บรรทัดที่ สองร้อยสิบหก นะครับ ตัวเลขที่แสดงผลก็คือ obj dot lastmoney นะครับ ให้เราทำการนะครับใส่วงเล็บเนาะนะใส่วงเล็บเข้าไปในตัวแปรนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรที่ดึงจำนวนเงินมานะครับ จากนั้นพิมพ์นะครับ dot ลงไปแล้วก็ dot to นะ dot to locale string อ่ามันมีขึ้นมาแล้วก็คลิกเอาเลยก็ได้นะครับ dot to locale อ่า date ไม่ใช่นะครับ เอา date ออกนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้เลยนะครับ ตัว L ก็ตัวใหญ่ local นะครับ locale นะครับ แล้วก็ string ตัว S ใหญ่นะครับ จากนั้นหลัง string ก็จะต้องเป็นวงเล็บเปิดปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็นตัวแปร dot to locale string นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มบันทึกครับ พอบันทึกเสร็จเดี๋ยวเราจะมา refresh ดูจำนวนเงินนะครับ ว่ามันจะใส่คอมมาให้เรา หรือว่าแสดงคอมมาให้เราหรือเปล่านะครับอ่ามาค้นหากันดูครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ นี่ก็โชว์คอมมาคั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือคำสั่งหรือว่าวิธีการนะครับ ให้โชว์ตัวเลขที่มีคอมมาคั่นง่าย ๆนะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ dot to locale string นะครับ ก็เอาไปใช้ได้ทั้งตัว Google App Script ด้วยนะครับ หรือฝั่ง JavaScript ก็ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ